สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากช่อง Dulalar คุนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Horror นะฮะที่มีชื่อว่า Wrong House นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่สิ Wrong Floor <laughs> Wrong House นะฮะ ก็ผิดชั้น <laughs> ถ้าแต่ถ้าแปลตามตามตัวนะฮะ ก็นะฮะผู้พัฒนาก็จะบอกในเว็บไซต์นี้นะฮะ เราก็เอาเกมนี้มาจากเว็บ itch.io อีกรอบนะฮะ ก็เกมนี้เป็นเกมฟรีนะฮะ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ สามารถกดเข้าไป Download หรือสนับสนุนผู้พัฒนาเกมได้นะครับผม โอเคนะฮะเกริ่นคร่าวๆนะฮะ เกมนี้นะฮะผู้พัฒนาได้เขียนไว้ว่า Wrong Floor is a short สิบห้า มินาที สิบห้า นาที <laughs> นะฮะ First person horror game นะฮะ โอเคฮะ ก็เป็นเกมที่สั้นนะฮะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะฮะ แต่ สิบห้า นาทีที่ว่านี้มันจะหลอนหรือเปล่า หรืออาจจะ jump scare ทั้งคลิปเลย เราก็มีอาจจะรู้นะฮะ เดี๋ยวจะลองเล่นกันดูนะครับผม โอเคนะ เข้ามาในเกมนะฮะ จะมีเขียนว่า Wrong Floor นะฮะ by เอ็น โฟร์ บี เอ นะฮะ อ่า หน้าเมนูเกมฮะ Sensitive Mouse ฮะ Volume ครับ ภาษาอังกฤษนะฮะ พี วาย ซี นี่มันคือ อ่า รัสเซียมั้ง ภาษารัสเซียฮะ Camera Check dot โอเคฮะ กด play เลยฮะ อ๋อ เราเลื่อนได้เลย อืม เราเห็นเท้าด้วยนะฮะ เราลงไปด้านล่างได้ไหม Return to the elevator โอเคฮะ โอเค ทางนี้ก็ไปไม่ได้ แสดงว่าต้องใช้ลิฟต์นะฮะ มันบล็อกทางเราไว้นะฮะ อืม แล้วไงต่อ ต้องรอลิฟต์ใช่ไหม ว้าว อืม จังหวะนี้นะจะ อ่า ไม่ jump scare เราคิดว่าสิบห้านาทีจะแบบโผล่มาปุ๊บพับเลยนะ อ่า แล้วเราต้องทำไงต่อ เราอยู่ชั้นไหนอะเอ่อ กดชั้นไหนนี่นะ ชั้น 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 ชั้นห้าแล้วกัน อุ้ย เอา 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 อะไรอะ ทำไมเราค้างอะ อุ้ย ชี้ ชี้ โอ้โห โอ้ สะดุ้งเลย เฮ้ย เสียงอะไรอะ น้ำหยดใช่ไหม เอา เอา อ๋อ โอ้โห โห บรรยากาศ โอ้โห เปิดใช่ไหม เปิดสิวะ อืม ทำไงต่อ เราต้องดันใช่ไหม ยังไงอะ คลิกขวานี่คือ ซูมนะฮะ ยังไงอะ เอ้า เราจะทำไงอะ อ๋อ เฮ้ย โอเค มันกำหนดทิศทางได้ มันมืดอ่ะ <laughs> คือเสียงมันโคตรน่ากลัวเลย สวัสดี ทางนี้ไปไหนได้มั่ง เฮ้ย ตรงนั้นมีไฟนะฮะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ โอ้โห ศพแรกมาแล้วฮะ ศพแรก โอ้ โอ้โห โดนควักไส้นะฮะ แล้วไปตรงไหนอ่ะ มืดอ่ะ ไม่กล้ามองอ่ะ เอ้ย ตรงนี้ได้ได้ ตรงนี้ได้อยู่ อืมเฮ้ยเฮียโอ้โห อะไร อะไรอ่ะ ย่อได้ไหม ไม่ได้ แต่วิ่งได้ เปิดได้ไหม แล้วทำไมเสียงหัวใจเต้นอ่ะ เสียงอะไรดัง มันทำเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ โอ้ย บรรยากาศมึงเนาะ อะไรเนี่ย เออเออ อืม โห บรรยากาศมันชวนเงียบฮะ ผมนึก โอ้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เชี่ยมึง jump scare ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย โอ้ย ตายแล้ว มึงลุกมาแน่ กูรู้ มึงลุกมา มึงลุกมาแน่ใช่ไหมกูจับทางได้ เว้ย ลุกมาเลย ไม่ลุกเว้ย โอเค โอ้ย แล้ว โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย กดได้ไหมลิฟ นี่จะ turn on the generator generator อ๋อ ต้องไปกด เครื่องเปิดไฟนะฮะ เครื่องกำเนิดไฟ อะไรพูดมั่วแล้ว <laughs> เอ้ย แล้ว เราจำได้ตรงนี้เมื่อกี้ห้องล็อกนะครับ แล้วไฟฉายมันก็ปิดปิดหายหาย attention อะไรฆาตกรเหรอ มีฆาตกรอยู่ในนี้ มีฆาตกรอยู่ในกางเกงในฉัน นี่มันมีงู <laughs> คืออะไรเนี่ย คือตอนนี้ต้องพูดอะไม่ไม่รู้ว่าอะไรแล้วอะเนี่ยมันเงียบอะไม่รู้ทำอะไรดีอะ เฮ้ย โอ้ไม่เจอ มึงแน่ใจนะว่าสิบห้านาทีอะ สิบห้า วิตครบาอ๋อต้องไปหาไอ ไอเขาเรียกอะไรอะชะแลงปะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ โอ้ คือแบบไม่ใช่สิบห้านาทีอะถ้าผมเล่นนี่แบบยี่สิบนาทีขึ้นแน่ คือผมงงอะ <laughs> ต้องตรงไหนอะอ๋ออ๋อไฟฉายมันติดอกเรานะฮะ เราต้องไปหาไอ้ชะแลงใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้มันเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวหลบได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยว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 ไอ้ ไอ้ โอ้ยมีมีมาแอบมองด้วยโอ้โห โอ้ตายแล้ว อืมเปิดต้อนรับคุณเลย โอ้ my god โอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้ยตัวโคตรสูงเลยโคตรสูงเลย คือคุณเริ่มพูดมั่วแล้วเนี่ย ดูขนดูขนดูขน ตายแล้ว โอ้ยทำงานทั้งวันผีโผล่ทั้งวันเลย ไม่เข้าใจจริงๆ กูรู้ว่ามึงจะ jump scare กู เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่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 แล้วเราทำไมอ่ะ เดินผ่านใช่ไหม ไม่นะโอเค มันไม่ใช่สิบห้านาที The code behind the red cabinet Left behind cabinet cabinet มันตรงไหนอะ stop ได้ไหมไม่ได้อะ เอาอย่างเงียบดิ เดี๋ยวสิมึงบิ้วกูแล้วมึงเงียบเนี่ยนะ ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่ The code red high cabinet cabinet ตรงไหนแล้ววะ โมชิโมชิ เฮ้ยมึงไม่แอบดูกูแล้ว อะไรเนี่ยผีถ้ำมองอะอะไรอะแอบมุมตึกอะมองกูอะ อืมรักก็ให้บอกโอ้โหอะไรเนี่ย คือแบบ กูหลบก็ไม่ได้ด้วยอะ คือมึงพร้อมฆ่าได้ทุกเมื่อฮะ อืม ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมลอง ทำตาม โอ้ ปริศนาเยอะชิบหายเลย โคคาโคล่า เฮ้ย อ๋อ นี่รูปฆาตกรนะครับ ฮันแน่ไม่อยู่ เออ มีเสียงให้กูหน่อย มัน เดี๋ยวมันจะเงียบ มันจะไม่มัน โอเค ผมเข้าใจละ ไอ้ cabinet นี่คือตู้ โอเค มัน เราต้องหา password หลังตู้ แต่ตู้มันอยู่ตรงไหนอะ นี่หรือเปล่า แล้วตู้ ตู้ของพี่มันกี่ตู้ คืออยู่ต้องอยู่ชั้นนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เปิดไม่ได้ด้วย Hello World ไม่มี ไม่มี สิบห้านาทีแน่ใจนะ นี่คือสิบห้านาทีของมึงใช่ไหม อืม เหมือนตอนนี้แบบได้ดูแล้วแบบมาสิบเอ็ดนาทีนะ สิบเอ็ดนาทีกูยังวิ่งตรงนี้อยู่เลย <coughs> ชิบหายแล้ว โอ้ยไม่อยากมาวันนี้เลยอ่ะ มันมีศพอยู่อ่ะ กูเกลียดตรงนี้ชิบ หายเลย เออ กูรู้มึงจะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อย่าลุก อย่าลุก เอ้ย โอเค มันเหมือนเดิมนะ เฮ้ย เอ้ย เสียงมันก็บิ้วนะ ไอ้ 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 ไอ้นี่ ไอ้บ้านี่ มีรอยเลือดหรือกูไม่สังเกตวะ หลังตู้ ตู้นี้หรือเปล่า โอ้ย หามึงเอ้ย อยู่ไหนเนี่ย หลังตู้ ตู้นี่ปะ นี่ไง อะไรอ่ะ เอ่อ หา เลื่อนได้ไหมอ่ะ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า หรือว่า โอเค หนึ่งเก้าเก้า จำไว้ก่อนนะ แต่มันกลับหัว เออ น่าจะหนึ่งเก้าเก้าแหละ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว แล้วเสียงมึงหา อุ้ย เฮ้ย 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 เสียงเดิน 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 ไม่เอา เสียงเดินมันมาจากไหน หยุดนะ หยุด jump scare กูหยุดเดี๋ยวนี้ โอเค โอ้ยไอ้เต้าอย่าแอบมองกูเลยกูขอโทษ อ่าไม่รู้นี่คืออะไร หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้า สิบสามนาทีแล้วนะนี่มันจะสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยพ่อ อ่า โอ้ยโอ้ยไม่เอาอย่าหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดมึงหยุดเลยโอเคอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยก็หนึ่งเก้าเก้าเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ เอาแล้วอะไรอ่ะ เออหนึ่งเก้าเก้าเก้าเออโอ้ย แล้วให้หาอะไรวะเนี่ยป่ะ อ๋อ เอาได้อันเดียวอ่ะทุบมันได้ไหม แอบมองอยู่นะจ๊ะ ฉันรู้ว่าแกแอบมองฉันอยู่ โอ้ยห้องสีแดง ห้องสีแดง ให้กูเข้าไปเหรอไม่มีทาง ไม่เข้า ไม่เอาเราออก เข้าไปให้มันเชือดกูเหรอครับ เข้าไปให้มันเชือดกูเหรอครับ โอเค งัดงัดโอเครอดแล้ว รอดก็เหี้ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย เปิดไฟ เอ้า ได้แล้วใช่ไหม โอเค No jump scare dude No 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 อ๋อ ก็เปิดแล้วเนี่ย โอเคครบแล้ว แล้วเสียงเงียบทำไมอ่ะ เฮ้ยไฟมันสว่างไปปะ หันปะเนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว กูไม่หันหลัง ไม่มี ไม่มี เร็วๆ เฮ้ย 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 เปิดก็ปล่อยกู โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไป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 โอเค จบ จบแล้ว จบแล้ว จบจริงนะ นี่เสียงเดินอยู่เลยเนี่ย ถ้าเกิดกด <laughs> โอเค สิบห้านาที อ๋อ นี่มันเกินมาหนึ่งนาทีอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดที่กูนี่แหละ <laughs> โอเค โอเคนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ ถามว่าส-สนุกไหม ไม่สนุกอะ น่ากลัว <laughs> คือแบบสะดุ้งแบบจากใจเลยแบบ <laughs> คือแบบเสียงบิ้วมาแบบน่ากลัวชิบหายเลย โคตรมืดเลย คือผมไม่ค่อยถูกกับแบบบรรยากาศมันแคบๆอะ แบบแคบแคบแล้วเป็นห้องปิดอะไรเงี้ย แบบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นคอนโดอะ เหมือนกับฝัน เหมือนเหมือนกับผมฝันร้ายอยู่อะ โอเคฮะ เกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเล่นก็ลองโหลดมาเล่นใต้ลิงก์ด้านล่าง description ของผมนะฮะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ฮะ อย่าลืมสนับสนุนผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับผม ในเว็บ itch.io นะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ สนุกไหมนะครับ เกมนี้ฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บาย บาย โอเคนะ เดี๋ยวจะลองไปดูนะฮะว่าห้องสีแดงคืออะไรนะฮะ เมื่อกี้เรากลัวเราไม่กล้าเข้านะฮะ ครั้งนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเข้านะฮะ โอเค ไม่มีนะ ไปละ เอ่อ มันคือห้องอะไรอ่ะ ถ้าอยู่นานๆแล้วจะเป็นอะไรอ่ะ โอเค มันไม่มีอะไรฮะ มันก็แค่ สั่นไป มันก็แค่เข้าไปแล้วหน้าจอสั่น